มานะครับบ้านของเรา บ้านของเราของสุนทราภรณ์นะครับ คุณเลิศประสมทรัพย์เป็นผู้ขับร้องไว้
บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราขอเราก็เฝ้า รักปอง บ้านฉันมีนกร้อง ส่งเสียงทองครองคาน มีไม้ไพรพฤกษ์ล้อม ร่างพยอมหอมหวนอวนอ้อม ละมุนละม่อมอ้อมควัน มีพริ้วเพลงผูกพัน เพอรักอันรอท่า นกเขามันเพร่าปราศัย พี่รีพี่ไรรักลา ฟังเคลิ้มคลายกว่า กล่อมให้อุรารักรังนิทราเรือนทอง บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราเนอเราก็เฝ้า รักปอง บ้านฉันมีนกร้อง ส่งเสียงทองร้องหา เรือนฉันมีรักหวาน โอบชีวิต ฉันไว้ในบ้านแล้วโลมใจรานลอยลา มีวิมานอุรา คอยข้างคารม เขารู้มันจูเพลงพอ ขันล้อทำคอโค้งโกง ชีวิตหนอพอตรม ก็กลับชื่นชมเพราะเพลินพิรมเรือนทอง
ต้องขออภัยคุณเล็กเลยนะฮะเพลงนี้ นะครับจริงๆแล้วผมร้องได้นะฮะแล้วก็ร้องได้พอดีเสียงผมด้วยนะฮะแต่วันนี้ไม่ทราบเป็นอะไรนะฮะวันนี้ขึ้นเสียงสูงไม่ค่อยได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะฮะวันนี้ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะฮะวันนี้ เดี๋ยววันหลังโอกาสหน้าร้องให้ฟังใหม่นะฮะวันนี้ก็ ร้องอย่างนี้ไปก่อนนะครับวันนี้รู้สึกว่าเสียงมันโหนไม่ถึงนะครับ ก็เลยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับจากคุณเล็กนะครับ